วันนี้เป็นวันสงกรานต์เฮ้ยหนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบาน <laughs> เอ้ยไม่ใช่นะฮะแหมเปิดตัวมานี่โชว์ลูกคอกันสักหน่อยนะครับให้เข้ากับเทศกาลสักหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับในช่วงพักผ่อนปีใหม่ไทยแบบนี้นะครับเลยถือโอกาสครับไปเยี่ยมเยือนบ้านของนักเตะ BG กันสักหน่อย <laughs> ซึ่งบ้านหลังนี้ครับถือว่าเป็นบ้านใหม่นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไม่ว่าจะเป็น แฟนบอลนะฮะหรือแม้แต่ว่าเพื่อนๆในทีม BG ด้วยกันเนี่ยยังไม่เคยไปมาก่อนจะไปดูกิจกรรมด้วยนะครับว่ายามว่างของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำอะไรช่วงนี้นี่เรียกว่าเห่อมากๆนะครับทั้งของเล่นต่างๆมากมายนะฮะไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับครับผมหนุ่มชาตรีฉิมเลครับวันนี้ผมก็จะพา มาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาดูว่าวันว่างผมทำอะไรกันบ้างครับผมครับผมเชิญครับ ก็สิ่งนี้ก็เป็นอย่างแรกก็คือรถ มอเตอร์ไซค์ครับผมสตาเลียนเซนทอร์นะครับ100คาเฟ่150ก็เพิ่งจะออกมาได้ไม่นาน ก็เป็นของที่ว่าของรักอะไรก็ว่าได้ครับผมชอบแนวสไตล์ คาเฟ่สไตล์อะไรด้วยก็เลยซื้อมาขับเล่นก็ราคาไม่ถึงกับสูงมากด้วย ก็เลยชอบก็ราคารถธรรมดาก็อยู่ที่ 60,000 62,000ครับผมก็แต่งด้วยอะไรด้วยก็ตอนนี้ก็รวมๆก็ทั้งหมดก็ประมาณ 80,000 บาทครับก็มีสิ่งที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนล้อเปลี่ยนท่อแล้วก็เปลี่ยนพวกเกียร์โยงเกียร์อะไรพวกนี้ครับเปลี่ยน ไฟท้ายตรงนี้ครับหลักๆปกตินะครับผมก็จะขับมอเตอร์ไซค์แล้วชอบมอเตอร์ไซค์แล้วแต่ก่อนตอนไปซ้อมบาวการ์ดก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับอยู่แล้วครับผมเวลาอยู่บ้านนะครับผมก็บางทีไปใกล้ๆก็ รถมอเตอร์ไซค์คันก็แฟนจะไปทำงานก็ขับ มอเตอร์ไซค์ไปแทนครับบางทีใกล้บางทีไม่ต้องเอารถยนต์ออกตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผม ก็จะทำช่วยประหยัดเวลาด้วย ก็เวลาว่างอีกหนึ่งกิจกรรมครับก็คือเลี้ยงสุนัข ก็ตอนนี้ก็ ซื้อสุนัขมาใหม่เพราะว่าแฟนอยากเลี้ยงด้วย ก็เลยได้ซื้อมาเลี้ยงตอนนี้ได้2 เดือน ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นพันธุ์ลาบราดอร์ ก็ ชื่อว่าคาปู ก็ตอนนี้ก็ซื้อมาเวลาว่างก็ได้เล่นกันมาเรื่อยหยอกกันมาเล่นด้วย คาปูก็เป็นสีมันคล้ายกาแฟด้วยก็ชอบกินคาปูชิโน่ด้วย ก็เลย ตั้งชื่อว่าคาปูมาอยู่ที่บ้านนี้ก็ได้2 เดือนแล้วครับผม ตอนนี้อายุหมาก็3 เดือน ก็สบายๆครับตอนนี้ขี้เล่นขี้อะไรแต่วัน อากาศจะร้อนหน่อยเพราะมันชอบเย็นๆก็ถือว่าเลี้ยงยากนะครับผมเพราะว่ามันชอบเย็นๆบางทีชอบนอนในห้องน้ำชอบ ลงน้ำชอบอะไรพวกนี้ครับผมใครที่ชอบพันธุ์นี้นะครับผมก็อยากแนะนำว่ามันเป็นที่ขี้เล่นแล้วก็ มันชอบเล่นชอบหยอกก็อยากให้เล่นกับมันเยอะๆครับผม ก็กิจกรรมพิเศษนะครับที่อยู่บ้านลาก่อนไปซ้อมบอลก็ นี่แหละครับกิจกรรมหลักเลยเพราะไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ดูเน็ตดูอะไร ช่วงนี้ดื้อมากเลยงองแงอยาก ไปนู่นไปนี่เล่นตลอด ก็ ตอนนี้ก็2 ขวบแล้วครับผมเพิ่งจะ2 ขวบไป ก็เล่นชอบตอนนี้ดูดิเล่นน้ำมานี่ก็เล่นน้ำมาเปียกหมดแล้วก็อนาคตลูกเราก็แล้วแต่ลูกเราบังคับไม่ได้ว่าลูกจะชอบทางไหน ก็มีเตะเล่นบ้างครับ แต่ตอนนี้คือเห็นน้ำก็วิ่งเข้าหา ชอบ ครับผม สงสัย ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวน ก็ที่ปลูกไทรเกาหลีไว้เพื่อที่ไว้ขายไว้อะไรนี่ครับผมของพ่อตา ก็มีพวกกำแพงที่ว่า เป็นชาดัดนะครับผมก็เป็นสร้างเป็นกำแพงไว้เอาไปจัดสวนจัดอะไรพวกนี้ก็เนื้อที่ข้างหลังนี้ที่ใช้ปลูกไทรก็ประมาณ5 ไร่เกือบ5 ไร่ครับผม ก็ส่วนใหญ่เขาจะมีเจ้าประจำที่ว่าเข้ามาเอาบ่อยครับผมก็บางทีเข้ามาเอาทีละ40-50 ต้นเหมือนกันครับผม เข้ามาเยอะเพราะราคาก็ไม่แพงด้วยจะมีต้นละ150 200บ้างครับผม ชา อันนี้คือต้นไทรเกาหลีครับผม ชาดัดก็จะเป็นพวก จะมีกระถางอะไรเป็นสำเร็จรูปก็ตกที่ประมาณ1,000 กว่าบาท ก็ใครที่ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook ก็ได้เน็ตหนุ่มเดี๋ยวก็เข้าไปคุยกันได้ครับในนั้นก็อยากฝากถึงแฟนบอลบีจีทุกคนนะครับผม ก็ ตอนนี้เราเริ่มเพิ่งฤดูกาลมาต้นๆก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนบอลหรือว่า ทั้งนักบอลก็อยากให้ร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบ้านหลังใหม่และกิจกรรมยามว่างของกองหน้าจ้าวเวหาครับชาตรีฉิมทะเลเห็นเจ้าตัวนี้มีความสุขแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็คงจะมีความสุขเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับสงกรานต์นี้ขอให้เดินทางปลอดภัยและก็มีความสุขกันมากๆนะจ๊ะ